สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอป True Money Wallet กันหน่อยนะคะ ตอนนี้แอป True Money Wallet มีกิจกรรมแจก True Money Wallet ฟรี ใครที่เคยเล่น Coin Hunter เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้กิจกรรม Coin Hunter ของเขามาแล้วนะคะ ใครที่สนใจลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเดี๋ยวเขาจะให้เรา เข้าระบบแล้วเราก็โอนเงิน 1 สตางค์ให้เพื่อน ฟังดีๆนะคะ โอนเงิน 1 สตางค์ให้เพื่อนหรือ 0.01 บาท ซึ่ง 1 สตางค์ที่เราโอนให้เพื่อนเป็น 1 สตางค์ที่ได้จาก True Money Wallet ไม่ใช่เงินของเรา เราก็เอาเงิน 1 สตางค์เนี่ยโอนให้เพื่อน แล้วเราก็จะได้รับหัวใจอยู่ที่ 2 ดวง 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้น ใครที่เคยช่วยเพื่อนไปแล้วไม่สามารถช่วยคนอื่นได้นะคะ อันนี้คือการสงวนสิทธิ์ของเขา ส่วนกิจกรรม Coin Hunter เข้าตรงไหน ก็ให้เรามาในแอป True Money Wallet ของเรา คือบางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ นี่บางคนอาจจะอยู่ตรงนี้ บางคนอาจจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่นะ ให้เราเลื่อนหาตรงนี้ กิจกรรม Coin Hunter เป็นกิจกรรมใหม่ มังกรพ่นไฟ ชวนเพื่อนเพื่อรับเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว นี่ อันนี้คือการเล่นจะเป็นแบบนี้ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน เมนูด้านล่างที่เขาเขียนว่าชวนเพื่อน เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้ แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ สงวนสิทธิ์ 1 คน 1 ครั้งเท่านั้น ถ้าชวนเพื่อนไปแล้ว ถ้าช่วยเพื่อนไปแล้วไม่สามารถช่วยคนอื่นได้นะคะ ส่วนการเล่นเกมก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมของ Coin Hunter ที่เราเล่นกันเมื่อปี 2 ปีที่แล้ว แต่ว่า กิจกรรม Coin Hunter ในครั้งนี้นะ รู้สึกว่า เขาจะมีการเปลี่ยนระบบใหม่ สวยขึ้น ภาพสวยขึ้น น่ารักขึ้น ก็เล่นได้ แต่ว่าตอนนี้มันมาใหม่ ระบบอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ในบางครั้งอาจจะทำให้ เราเข้าไปแล้วเราไปหมุนไม่ได้ อันนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนึง ซองที่เขาใส่อ่ะก็จะเป็นเหมือนที่ เคยเล่น คือ 0 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 50 บาท แล้วก็สูงสุดในการรับแต่ละครั้งจะอยู่ที่ 100 บาท อันนี้คือการเล่นจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ ใครมีกล่องเยอะก็สามารถกดได้เยอะ ก็สามารถแลกได้เยอะ เดี๋ยวขออีกอันนึง เดี๋ยวจะแลกของรางวัลให้ดู การแลกเงินหรือการถอนเงินจาก Coin Hunter เข้า True Money Wallet จะเริ่มต้นอยู่ที่ 20 บาท แล้วก็สูงสุดในการแลกแต่ละครั้งจะอยู่ที่ 980 บาท 980 บาทแลกได้ตลอดนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนการแลกของรางวัลหรือการแลกเงินจะอยู่ด้านล่าง เนี่ยค่ะ ที่เขาเขียนว่าแลกเงิน เราก็กดเข้าไป เขาจะขึ้นบอกเลยนะคะว่าสะสมทุก 20 บาทแลกเข้า True Money Wallet ได้ จำกัดการแลกสูงสุดอยู่ที่ 980 บาทต่อ 1 ครั้ง 1 วันแลกได้ตลอดไม่จำกัดจำนวน กดที่แลกเงิน กดที่แลกเงิน เนี่ยค่ะ เขาจะขึ้นว่าแลกเงินสำเร็จ ตอนนี้ยอดเงินของเราลดแล้ว แล้วใน True Money Wallet ก็มียอดแล้วนะคะ นี่รายการของเราจะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือได้รับเงินจาก Coin Hunter จะอยู่ตรงนี้นะ กิจกรรมนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะหมดเขตเมื่อไหร่ แต่ว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เพิ่งมาได้ วันนี้เป็นวันที่2ก็ รีบเล่นหน่อยละกัน ใครที่เป็นสายแนะนำก็สามารถแนะนำเพื่อนแล้วก็รับค่าคอมได้ แต่ถ้าเราไม่ใช่สายแนะนำมันอาจจะยากนิดนึงก็ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลย เราอาจจะโชคดี เราอาจจะหมุน เปิดไปแล้วเราได้ 20 บาทเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ละกัน ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการมาบอกข่าวกิจกรรมของ Coin Hunter ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้ว อยากกดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ